ลีน่าจังฝากถึงเวียร์ควรให้เกียรติเบลล่าเขาดีกับคุณสิบปีคุณทิ้งเขาก่อนนะจากกรณีที่ก่อนหน้านี้คุณแม่ปากกล้าลีน่าจังนักธุรกิจและทนายความออกมาฟาดเดือดวิจารณ์ถึงเรื่องของอดีตคู่รักคนดังข้ามช่องพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และนางเอกสาวเบลล่าราณีที่จบรักเก้าปีแบบช็อกวงการมาพักใหญ่แถมก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวลือว่าเวียร์เตรียมลั่นระฆังวิวาห์ฟ้าแลบท่ามกลางหลายคนช็อกตกใจกันกระทั่งเมื่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมข่าวลือก็กลายเป็นจริงเวียร์ได้จูงมือแฟนสาวนอกวงการคนสวยวิกกี้เข้าประตูวิวาห์อย่างชื่นมื่นโดยลีน่าจังเผยว่าช็อกทำไมเลิกกันน่ะดีแล้วซึ่งเบลล่าสมควรได้ผัวแบบนักธุรกิจแบบชมพู่อารยาที่รวยเป็นหมื่นล้านหรือคนที่มีลูกชื่อกวินนั่นก็วาสนาดีได้ผัวรวยเป็นพันล้านตระกูลสูงส่งหรือดิวอริสรานั่นก็ได้สามีรวยนักธุรกิจอสังหาซึ่งเวียกับเบลล่าเขาไม่เหมาะกันและเวียแก่แล้วจะเป็นพระเอกได้อีกกี่ปีซึ่งหลังจากนั้นลีน่าจังได้ออกมาพูดถึงอดีตคู่รักเวียเบลล่าก็มีกระแสข่าวลือว่าเวียจ่อฟ้องคนที่เข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์และจับผิดเจ้าสาววิกกี้จนหลายคนโยงหนึ่งในนั้นเป็นลีน่าจังหรือเปล่าล่าสุดลีน่าจังเปิดใจผ่าน amarin tv ว่าเบลล่าเขาเป็นนางเอกนางรวยเป็นพันล้านนางเป็นแม่พระสวยทั้งภายนอกและภายในสมกับตำแหน่งนางเอกเพราะนางทำบุญแถมเบลล่าเก่งมีธุรกิจซึ่งเวียแก่จะตายหาเล่นละครก็ไม่ดังเป็นพระเอกไม่มีคนจ้างแล้วเมียก็เป็นแค่แอร์โฮสเตสเป็นแค่ลูกจ้างบริษัทหนึ่งสู้เบลล่าได้ตรงไหนโทษนะไม่ได้ดูหมิ่นเธอแต่เราเปรียบเทียบพูดถึงความจริงเพราะฉะนั้นเบลล่าสมควรได้ผัวรวยเป็นนักธุรกิจหมื่นล้านเหมือนชมพู่อารยาเพราะนางเป็นคนเก่งนางเป็นคนสวยมีเงินเป็นพันล้านทำไมต้องเอาเวียแก่ๆโดยลีน่าจังไม่เห็นด้วยตั้งนานแล้วไม่ใช่เพิ่งจะไม่เห็นด้วยตอนนี้ตั้งแต่ที่เขามีข่าวออกมาบ่อยๆตนเองก็มองว่าไม่เหมาะดีซะอีกเบลล่ารู้สึกว่าเธอโชคดีมากต้องรีบทำบุญเยอะๆเลยนะเพราะว่าผู้ชายคนนี้ไปพ้นจากชีวิตเธอเธอจะได้มีสามีรวยๆถึงแม้ไม่มีเราก็เป็นเศรษฐีนีได้ดูอัมพัชราภาอายุสี่สิบสองยังไม่ได้แต่งงานเห็นหรือเปล่าไม่จำเป็นสมัยนี้มีเงินเสียอย่างพูดอะไรเราไม่ได้ดูหมิ่นเขาเรายกย่องเบลล่าถ้าคุณเวียรักเบลล่าจริงยังไงคุณก็รู้จักกันตั้งสิบปีต้องให้เกียรติผู้หญิงจริงไหมขนาดเบลล่ายังให้เกียรติเวียเลยเพราะฉะนั้นคุณเป็นลูกผู้ชายเบลล่าเขามีความดีความรู้สึกดีๆคุณก็ควรให้เกียรติเขาอย่าไปทำร้ายจิตใจเขาส่วนข่าวลือฟ้องนั้นตนเองไม่ได้พูดอะไรให้เวียเสียหายทำไมจะมาฟ้องอะไรฉันแค่บอกว่าเบลล่าเลิกกันก็ดีแล้วจะเสียหายตรงไหนก็คุณไปมีใหม่ก่อนอะถ้าคุณมีใหม่ก่อนนานกว่านี้เบลล่าจะมีตัวเลือกมากกว่านี้คุณมาตรงนี้เบลล่าอายุสี่สิบแล้วจะขึ้นคานแล้วผู้หญิงเสียเปรียบผู้ชายมันไม่เสียเปรียบไงเราไม่ได้ดูหมิ่นเหยียดหยามไม่ได้ใส่ร้ายเขาก็บอกว่าถ้าคุณเลิกกับเขาเร็วกว่านี้เขามีตัวเลือกมากกว่านี้ไงนี่เบลล่าสี่สิบแล้วตัวเลือกก็น้อยลงแต่ไม่เป็นไรเพราะเบลล่ารวยขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ